สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆ FC และผู้ติดตามทุกคนนะครับ อยู่กับช่องเต้งตะลอนถ่ายภูพานเซอร์กิตสกลนครนะครับ ช่องนี้มีแต่รถหล่อๆรถแรงๆรถสวยๆนะครับ คลิปนี้ก็จะพามาชมคลิปยาวๆนะครับ เดี๋ยวจะพามา ดูรถหล่อๆรถสวยๆที่ผ่านไปมาบนโค้งปิ้งงูภูพานแห่งนี้นะครับ คันแรกมาเลยครับคันแรกก็เป็นรถเทรลเลอร์ตู้เย็นนะครับ สายตู้เย็นนะครับสายผลไม้ สายยาวนะครับ เป็น Isuzu FXZ 360 สัญญกรรมหน้าจิก้านะครับ หน้ารอมาเลยครับ อย่างเงาเลยครับนี่ ลั่นๆบนโค้งปิ้งงูนะครับอันนี้เป็นรถพี่ชัยนะครับนี่ชัยต้นศักดิ์ <laughs> วิ่งนครพนม นครศรีธรรมราชนะครับ วิ่งสายยาวนะครับนี่ คันแรกมาก็แบบก็หล่อมาเลยครับคันแรก มาชมคันต่อไปครับ
นี่ขึ้นมาแล้ว โอ้โห
เป็นวิกเตอร์เป็นฮีโน่วิกเตอร์นะครับฮีโน่วิกเตอร์ 344 นะครับ
นี่ตามกันขึ้นมาติดๆครับสองคันครับสองพ่วง
คันนี้เป็นรถพ่วงนะครับ
เป็นรถพ่วงครับ
นี่เป็นหัวลายสีฟ้ามาเลยนะครับนี่
อีกคันหนึ่งครับ
คันที่ 2ก็จะเป็นฮีโน่วิกเตอร์เหมือนกันครับเป็นสีขาว
คันแรกน่าจะเป็น 38 นะครับ
นี่ก็เป็นทีมงานเจสาพารวยนะครับนี่จากรถหล่อเมืองอุบลนะครับ มาวิ่งอำเภอนิคมน้ำอูนครับวิ่งหินทรายนะครับนี่
คันนี้นะเป็น 3 cc ครับ
คันนี้ก็เป็นวิกเตอร์หน้าดำครับหน้าดำนี่วิ่งทรายนะครับนี่รถพ่วงนะครับรถสวยๆนะครับ
ลั่นจัดครับ โอ้โห คันแรกกระบะเตี้ยคันสองกระบะคอกครับ
ที่ผ่านบนโค้งปิ้งงูภูพานแห่งนี้นะครับ รถหล่อมากนะครับ นี่ ไปแล้วก็เห็น
บรรทุกหินทรายนะครับ
วิวดอกซากุระ ชมพูสวยๆด้วยนะครับนี่ มาครับคันต่อไปก็เป็นทีมงานเดิมครับทีมงานเมื่อกี้ครับ เจสาพารวยจากเมืองอุบล นี่ทีมงานเดิมครับทีมงานเจสาพารวยนะครับ นี่ก็เป็นหัวลากเทเลอร์นะครับนี่ลากพ่วง อันนี้เป็นฮีโน่ ซีรีส์500นะครับ หน้าก็จะต่างกันกับคัน พ่วงเมื่อกี้นะครับเป็นตัวเก่านะครับนี่กันชนเลดมาเลยครับหน้า กันชนเลดข้างเลดมาเลยครับนี่ เป็นหัวลากลักพ่วงคันต่อไปก็ เป็นฮีโน่วิกเตอร์500นะครับเป็นวิกเตอร์นี่หน้าขาวครับคันนี้ นี่เป็นสุดหล่อมาเลยคันนี้โอ้โหแต่งหล่อมาเลยครับนี่ ลั่นๆเลยครับผม นี่ทีมงานเมืองอุบลครับ สายแข็งเมืองอุบล <laughs> สายไฟด้วยครับพ่วงตัวพ่วงตัวลูก อย่างรอเลยครับ ไปชมคันต่อไปเลยนะครับ นี่มาลุ้นกันว่าจะเป็นรถอะไรครับนี่ก็เป็นทีมงานเหมือนเดิมเจสาพารวย ทีมงานจากเมืองอุบลนะครับ อันนี้ก็เป็นวิกเตอร์ 500เหมือนกันนะครับนี่เป็นหน้าเงา โอ้ยอันนี้เป็นหน้าเดิมครับหน้าแบบเป็นสี เป็น เรียกว่าสีอะไรเป็นสีครีมๆนะครับ เป็นออกแบบเทาๆนะครับหน้า บังฝุ่นจะเต็มนะครับบั้นท้ายอย่างสวยงาม พามาชมคันต่อไปนะครับ คันต่อไปจะเป็นรถอะไรขึ้นมาครับมาลุ้นกันครับ นี่เสียงลั่นมาเลยนี่เป็น Hino Victor 38 นะครับนี่อันนี้เจ้าถิ่นนะครับเจ้าถิ่นภูพานนะครับ <laughs> เห็นกันตลอดนะครับเจอกันตลอด เป็น Hino Victor 500 นะครับ38นะครับนี่ คันนี้หน้าเงามาเลยครับหน้ายังเงาหน้าเลดเลย กระจกนี่โอ้โหเต็มบานมาเลยครับนี่ลั่นๆเลย นี่คันนี้ก็เป็นกระบะเตี้ยครับ กระบะไม่สูงเท่าไหร่ครับ นี่ด้านท้ายมีห้อยผ้าสีฟ้าด้วยนะครับนี่ให้มันพิ้วๆเวลาวิ่งครับ <laughs> ให้มันหล่อๆมาชมคันต่อไปครับโน้นด้านล่างขึ้นมาแล้วนะครับ เห็นอะไรแดงๆแวบๆขึ้นมานะครับนี่คันต่อไป เปลี่ยนไปทางยุโรปกันหน่อย นี่ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วนี่หัวแดงตัดน้ำเงินมาเลยครับ คันนี้มาจากบริษัท VR 168นะครับ จากนครพนมนะครับวิ่งตู้เย็นนะครับ วิ่งสายตู้เย็น คันนี้ก็เป็นรถรอ VR คันหนึ่งนะครับเป็น Volvo FM นะครับ400 HP นะครับนี่ คันนี้ก็เป็นรถรอ วิ่งทุเรียนนะครับนครพนม นู่นรับชุมพรนู่นครับวิ่งโซนใต้นะครับ คันนี้ก็มาชมคันต่อไปครับคันนี้โอ้โหหัวอย่างใหญ่เลย หัวอย่างสูงมาเลยนะครับนี่อันนี้ก็เป็นตู้เย็นเหมือนกันนะครับวิ่งตู้เย็นนี่ถ้าเห็นตู้เย็นแบบนี้รู้เลยว่ามานครพนมนะครับ คันนี้เป็นโฟตอนโอแมนนะครับนี่โอ้โหหน้ายังหล่อเลยครับ เป็น430แรงม้านะครับโอ้โหหัวใหญ่มากเลยนะครับ โอ้โหสุดยอดแบบหัวใหญ่มากแบบ นอนนี่สบายเลยครับเป็นเชื้อสายจีนนะครับรถคันนี้นะครับ มาชมคันต่อไปครับ คันนี้ก็เป็นโอ้ยเห็นสีแดงแดงๆขึ้นมาแล้วนะครับ นู่นอยู่ด้านโค้งด้านล่างครับโอ้โหคันนี้เป็น UD ครับ เป็น UD 370นะครับ เป็น UD คันนี้จากนครหลวง คันนี้เป็นรถนครพนมนะครับนี่อันนี้ก็เป็นเจ้าถิ่นนะครับวิ่งตลอดนะครับวิ่งเส้นนี้ตลอดครับ นครหลวงวัสดุก่อสร้างนะครับนี่ นี่ก็เป็นยูดีนะครับเป็นยูดียูดีกินดี <laughs> ชมคันต่อไปโอ้คันนี้เป็น สีน้ำเงินขึ้นมาเลยนะครับโอ้เป็นรถพ่วงนะครับ กระบะนี่ทำแบบเลด แบบทำเป็นแคปเลดมาเลยครับตรง ช่วงนะครับ คันนี้เป็น Isuzu 36ตัวใหม่ล่าสุดนะครับโอ้โห แต่งเงามากเลยครับคันนี้เป็นเลี่ยมกระบะเป็นเลดนะครับเลี่ยมกระบะเป็นเลด ชมคันต่อไปครับคันต่อไปจะเป็นรถอะไรครับ ลุ้นกันลุ้นกัน คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องเต้งตะลอนถ่ายด้วยนะครับ นี่คันนี้ก็เป็นตู้เย็นนะครับเป็นวอลโว่ อันนี้ก็เป็นรถพี่ชายจากอำเภอกุสุมานนะครับนี่ก็เป็นวิ่งทุเรียนเหมือนกันนะครับนี่
เฮ้ยทำนี้
เป็นวอลโว่ FM นะครับ370นะครับนี่ โน่นแล้วเจอกันไหมครับผมนี่
ตาม
อันนี้เป็นสหนครโลจิสติกนะครับรถนครพนมนะครับ
แน่ดิ
นี่วิ่งผ่านบ่อยครับวิ่งถ้ามีทุเรียนก็วิ่งผ่านตลอดเลยครับเส้นนี้ พี่แกก็จะมาทางนี้ตลอดครับ มาชมคันต่อไปครับ นี่คันต่อไปก็เป็น รถหล่อเมืองโปงลางครับเมืองไดโนเสาร์นะครับ รถหล่อเมืองโปงลาง เป็น รถกาฬสินธุ์นะครับนี่รถพี่ตุ้มตามกาฬสินธุ์นะครับนี่ลั่นๆเลยครับลั่นๆเลยโอ้โห นี่เป็นอีซู300นะครับคันนี้เป็น12ล้อนะครับวิ่งข้าวเปลือกนะครับ วิ่งข้าวเปลือก อันนี้ก็ข้ามมายังภูพานบ้านเรามาเอาข้าวทางนี้ไปสีนะครับ <laughs> ไปสีขายอยู่กาฬสินธุ์นะครับ นี่ก็เป็นตู้เย็นอีกแล้วครับผมนี่เป็นซิดเลอร์นะครับนี่ คันนี้ก็เป็นวอลโว่นี่ วอลโว่นุ่มๆเลยครับเข้าโค้งนี่ กิ๊กๆให้ด้วยครับ <laughs> นี่เป็นซิดเลอร์วิ่งตู้เย็นเหมือนกันนี่ก็วิ่งหมดนะครับวิ่งผลไม้ครับ ไปชมคันต่อไปครับ นี่โอ้คันต่อไปเป็น รถนิติพงศ์นะครับ คัน นี้ก็มีแต่รถสวยๆนะครับ นี่ครับหน้ารอขึ้นมาเลยครับคันแรกเป็น อีซู36เหมือนกันครับคันแรกนี่หน้าเดิมคัน หลังนี่เป็นหน้าจิก้านะครับ แต่งเต็มจัดเต็มเลยนะครับทั้งสองคันนี้นะครับโอ้โหสวยงามมากเลยนะครับหน้าเก่ากับหน้าศัลยกรรมนะครับ <laughs> ตามกันขึ้นมาแล้วครับเอา โอ้โหดูไฟข้างบนนี่เป็น2ชั้นนะครับ เป็น2ชั้นด้านล่างชั้นเดียวนะครับตรงกันชนครับโอ้ดูท่อร้องกังวานมากเลยครับโอ้โหนี่อันนี้นาจิก้านะครับยังรอเลยครับ ดูท่อลั่นมากกังวานมากเลยนะครับโอ้โห เสียงแบบก้องกังวาน อยู่บนภูเขาเลยครับโอ้โห <laughs> อย่างหล่อเลยครับนี่บางฝุ่นนี่แบบ สวยมากนะครับไม่ล้นไม่เกินนะครับนี่ เราเปลี่ยนมุมกันหน่อยครับ ลงมาจากโค้งที่เราถ่ายเมื่อกี้นะครับ ลงมาด้านล่างนี้ก็เป็นโค้งปิ้งงูนะครับ โค้งหลักกิโลใหญ่นะครับ เราต้องผ่านโค้งตรงนี้ก่อนถึงจะขึ้นด้านบนที่เราขึ้นไปเมื่อกี้นะครับ นี่เข้าโค้งมาอย่างสวยเลยนะครับ คันนี้เป็น Hino Victor 500 นะครับ นี่หน้าเลดหน้าเงามาเลยครับ เป็นแม่ 12 นะครับ ลูก 8 นะครับ ลูก 800 นี่สวยๆเลยนะครับ โอ้โห บังฝุ่นนี่แบบสวยงามมากเลยนะครับ โอ้โห อันนี้เป็นรถมาจากแม่สอดนะครับ จังหวัดตากนะครับ น่าจะวิ่งนครพนมเหมือนกันครับ วิ่งหอมวิ่งโอวิ่งทุกอย่าง <laughs> ถ้าผ่านเส้นนี้ก็จะมีรถหล่อๆทั้งนั้นเลยครับ นี่ก็ยังอยู่มุมเดิมนะครับ มุมเป็นโค้งหลักกิโลนะครับ โอ้โห คันนี้เป็นสีเหลืองมาเลย โอ้โห เป็นรถบรรทุกวัวนะครับ เป็น6ล้อบรรทุกวัวนะครับ คันแรกเป็น6ล้อเล็กนะครับ นี่6ล้อล้อเล็กนะครับ อันโนมิเนเตอร์นะครับ เป็นโนมิเนเตอร์500รถขนวัวนะครับ อันนี้ก็เป็น Isuzu FRR นะครับ อันนี้เป็น8ล้อนะครับ นี่คันนี้เป็น8ล้อเล็กนะครับ โอ้โห แต่งสวยมากเลยครับ เลื่อมเลดอีกด้วยกระบะเป็นสีเหลืองอลูมิเนียมสวยงามมากนะครับ เป็นรถแกวัวนะครับ รถขนวัว <laughs> สวยมากเลยครับ6ล้อล้อเล็ก มาชมกันต่อไปครับลุ้นกันนะโอ้โห เสียงนี่แบบ กระหึ่มมาเลยครับ เสียงลั่นป่ามาเลยครับ โอ้โห นี่ก็เป็นเทรลเลอร์ครับ เทรลเลอร์หัวลาก อันนี้น่าจะบรรทุกข้าวหรือเปล่าครับ นี่เป็น น่าจะเป็นกระสอบจัมโบ้นะครับ นี่คลุมผ้ามาอย่างสวยงามเลย โอ้โห กระหึ่มมาเลยครับเสียง อันนี้เป็น Isuzu FXZ นะครับ 360 แรงม้านะครับ อันนี้เป็นกระจังหน้าเดิมนะครับ กระจังหน้าตัวเดิมสีขาวเป็นตัว8น็อตนะครับ ตัวเก่า นี่ เสียงนี่แบบโอ้โหลั่นมาเลย เสียงนี่คำรามมาเลยครับ โอ้โห น่าจะบรรทุกข้าวครับคันนี้เป็นกระสอบจัมโบ้ ข้าวแมนก็แป้งนะครับ นี่มาชมกันต่อไปนี่10ล้อรถหล่อเจ้าถิ่นนะครับ นี่วิ่งตลอดนะครับป๋าออส <laughs> 10ล้อเจ้าถิ่นนะครับ รถด่วนเมืองสกลนะครับคันนี้ สายด่วนกุดบาก <laughs> วิ่งผ่านตลอดเลยครับป๋าออส สายด่วนเมืองสกลนะครับ น่าจะ ไปมุกดาหารไปวิ่ง ผ้าไปกรุงเทพหรือเปล่าครับนี่ มาชมคันต่อไปครับ คันต่อไปคันต่อไปจะเป็นอะไรกันลุ้นนะครับนี่ โอ้ยคันนี้ก็เป็นตัวตึงสกลนครนะครับนี่ พี่วิซซี่นะครับนี่ พี่วิซซี่เป็นหัวลากนะครับเอ้ยไม่ใช่หัวลากเป็นรถพ่วง <laughs> เป็นรถพ่วง FXZ นะครับ Isuzu FXZ 360 นะครับนี่ติดสติ๊กเกอร์เต้งตะลอนถ่ายด้วยนะครับนี่ <laughs> ติดแล้วรอนะครับ นี่เป็นพ่วงแม่ลูกนะครับ แกก็วิ่งมันนะครับวิ่งมันไปเอามันอยู่ที่กุดบากนะครับ วิ่งประจำเลยนะครับ
นี่วัยรุ่น วิกเตอร์ครับ
นี่เป็นคุณพลภูพานนะครับนี่รถพี่กุ๊กนะครับ พี่กุ๊กดีเซลนะครับนี
วัน่นี้มาสองคันเลยครับวันนี้
ใส่หลังตรงขึ้นมาเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นฮีโน่ วิกเตอร์นะครับ260แรงนะครับ โอ้โหใส่แบบสวดจุนพูนเลยนะครับ <laughs> สวดจุนพูนเลยนะครับโอ้โห สังกัดหลัก18ทีมนะครับโอ้โหนี่ ลั่นมาเลยครับนี่ยกโป้ให้ด้วยครับโอ้โห ยังรอ <laughs> ใส่หลังตรงเลยไปทางนู่นครับน่าจะกรุงเทพนะครับนี่คันนี้ก็เป็นพี่เกมนะครับ อันนี้ก็เป็น260นะครับวิกเตอร์หน้าเลดมาเลยครับหน้าเงามาเลยนี่2
เจอกันจนได้ครับ
นิ้วให้ด้วยครับนี่โอ้โหลั่นๆเลย <laughs> วิกเตอร์ทั้งสองคันนะครับ นี่พี่แกก็ใส่ขวดนะครับใส่ขวดแก้วนะครับ ครับผมคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบคลิปนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกคนที่ตามและ ให้กำลังใจนะครับสวัสดีครับ